สวัสดีครับผมลูกชาวนาพาเลาะครับมื้อนี้ก็ได้มาเปิดราคาควายของพ่อบุญโฮมนะครับเนาะบ้านนาหยาด ตำบลสะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผม เป็นควายโคมแม่ลูกครับ ลูกทองและลูกตัวแรกครับ ครับ ลูกตัวแรกลูกเป็นตัวเมียนะครับเนาะ นะครับผมควาย ตอนเช้าครับแดดจะขึ้นบางหน่อยส่องกล้อง ควายก็งามอยู่เลยครับผม <coughs> เป็นลูกตัวแรกครับ ลูกคนอยู่พูนครับลูกคนนะ เราอยู่ผ้าไทยวงไทยวงเมียนกันครับ ลูกเป็นพ่อบ้านนะครับเนาะ อัตลักษณ์ก็ชัดเจนครับ สายแต้มเจียมจำอ่องข้อสองอ่องครับเนาะ แข้งขาใหญ่ดีครับ ครับผมเป็นกล้วยลูกแรก นะครับ แล้วตอนนี้มันก็ทับแล้วครับ ทับกับพรบ้านแล้วครับ จะติดบ่ติดก็ยังไม่รู้นะครับเนาะ นานี่ก็ถือว่าอ้วนอยู่ครับกล้วยก็บ่ถือว่าจ่อยเพราะว่า มันเป็นปล่อยเลี้ยงนะครับเนาะ จักลูกกินนมเนี่ย แข้งขาใหญ่ดีครับผม ครับหน้าเขาเพิ่น2 เดือนกว่านะครับเนาะลูกเพิ่น2 เดือนกว่า ลูกตัวเมียครับ ตัวพุ่นบ่ฮะนั่นตัวพุ่นบ่ ลองลูกคนครับ ลูกเป็นลูกตัวเมียครับ นี่ครับลูกคนน่ะ2 เดือนกว่าครับ เป็นลูกตัวเมียครับ นี่ครับ ลูกมันก็งามดีครับผม นี่ครับลูกแม่นั่นครับผม ผู้ใดสนใจ FC ผู้ใดสนใจก็ ทักมานะครับเด้อเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปแล้วครับผม FC ผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับเนาะ <coughs> ถ้าก็ต่อรองกันนะครับเอาคุยกันได้ครับผม เพื่ออยู่ พิกัดอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ ผู้ใดมีหญ้า เวลาดีๆก็ คิดว่าจะเอาไปเลี้ยงหามองหากล้วยโคมแม่ลูกอะ โทรมานะครับ FC ผู้ใดสนใจก็โทรมาครับผม ราคาก็ต่อรองเลยนะครับเนาะ นี่แหละครับตัวแม่เพิ่นเมื่อกี้ถ่ายรูปเพิ่นแล้วครับผม คลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ได้สนใจก็ทักมาแล้วครับ สวัสดีครับ